ครับ ไม่ได้เอาเสียงนาน วันนี้เราก็จะมาไต่แรงมาได้ไอดีใหม่ ได้ไอดีใหม่ ไปลองดูกัน เข้ามาแล้ว เราจะ ไม่รู้ว่าจะเล่นแรงได้ไหม รอแป๊บนึง อุ้ย โอ้ตกใจนึกว่าอะไร เอาไปได้เฉย มันต้องเลเวล8ก่อน ไปดูกันรถ เราจะเล่น 1-4 ไป เข้ามาค้าง เราเอา 1-4 ใช่ละเรามี1เขามี4เข้ามาแล้วดู อ้าว ใช่เขาน่าจะแยกกัน แล้วก็ บอท เคสเพาะปลูก ไปเขตคิมาสกิแล้วกัน ใช่ไหม ใช่ไหม คาคิสวิวา คาซิวา ช่างหัวมัน ตกมาตกมา โอเค ดูแล้ว อุ๊ยไม่ถนัด เฮ้ยไม่มีคนเลยลงมาตามเลยเหรอ สกาสวย เล่นลูกสองแล้วกันตอนนี้ เฮ้ยยังพี no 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 ไม่มีคนแฮะ ไป ไหนดี ข้างบน ไป อุ้ยเราลาวแล้วกัน มีคนอยู่แหละ ไปเราจะดีไปนะ เราตัดไปที่ดีเสร็จก่อนเลยเราขอฟาร์มนิดนึง มาแล้ว ตึง ไม่เจ็บ เฮ้ย อ้าวเจ็บเฉย ไม่มีคนอีกแล้ว หายไปไหนหมด MP เราเลือกลูกซองตานี้ หายาก ไปดีดกลับต่อ เราจะ ตัดไปที่ตอนพบคนเลยนะ เฮ้ยทุกคนเราเจออะไรด้วย อะไรเนี่ย เก็บลอง อุ้ย มีคน มีคน เจอคนเฉย เจอคนเฉย แตกหนึ่งครับ สวยพี่สวย เพื่อนมันน่าจะอยู่แถวนี้นะ เออ มัน ไปทางนั้น ซอง ลูกซอง เฮ้ยเหมือนเห็นคนยิงอยู่ ลงมาตรงนี้ก่อนแล้วกัน ไปตัดเลย เฮ้ย มันเจอนะ แปลกๆนะ คิดเองหรือเปล่าเออคิดเอง ไป คนเราเจอคนละสองคน ปึ้งปึ้ง หนี หนี ตัวจริงละ มีสกายด้วย หมดตี้ เจอผมหน่อยเป็นไง ไปตัดอีกตัดอีกเลย เจออีกสองตัว โอ เค ได้อยู่ หุย ตัดเลยตัดอีกตัดอีก เจอคนครับ เจอคนเจอคน เจอคนนิดนึงเจออีกคนเจอคน ปึ้งปักเฮ้ยอัดตัวเฉย นั่นเหมือนไม่มีคนมาจากตรงนั้น ฆ่ามันก่อนละกัน
Unstoppable.
โอเค ตัดต่อเพื่อไม่ให้เสียเวลานะ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินอุ้ยเจออีกสอง บท เดี๋ยวเจอคนจริงแล้ว ปึ้งปึ้ง
Killing spree.
เจอ บอกเลยว่าเจอ
Killing spree.
หมดตี้ ขอบคุณครับ ไป ไม่ เดี๋ยวคลิปมันยาวเกินไปลงไม่ได้ ตัดมาช่วงสุดท้าย ตัดมาช่วงสุดท้าย ตัดมาช่วงสุดท้ายละ มา อัดหัวเลยแล้วกันแบบสากสวยๆสวยๆไม่ใช่สวยๆนะ อุ้ยคนจริงคนจริง เจ็บเจ็บเจ็บ ทำไง ทำไง ตึงตึง อ้ว คนนี้น่าจะ โอ้โห 4 ทีมสุดท้าย เรามาคนเดียวแล้วกัน นี่ เอ็นลูกบวช 200187 ไม่มีบัตรเปลี่ยนซื้อนะคะ ไป จบ จบแมตช์ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ ต่อไปที่เลเวล 5 อุ้ย ได้จิ้งจอกสวมใส่เลยครับ ขอบคุณที่มารับชมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ หรือกด Subscribe ให้ผมด้วย บาย ปิ๊วปิ๊ว